โอเคก็สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม TanNer นะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม RoV นะผม เป็นเกมที่ผมไม่ได้เล่นมานานมากเลยนะผม อันนี้ก็จะเป็นรหัสใหม่นะเป็น ID ใหม่เลยเพราะว่า ID เก่าผมเล่นไม่ได้แล้วเข้าไม่ได้นะ เพราะว่าเฟซอันเก่าของผมที่เขียนว่า TanNer มันเข้าไม่ได้แล้วไม่รู้เป็นอะไรนะอันนี้ก็จะเป็น ID ใหม่ของผมนะโอเค ก็ยังไม่ค่อยโหลด patch โหลดอะไรมาเท่าไหร่หรอก โอเคก็ เล่นเป็นโหมด 5v5 แล้วกันนะผมโอเคแล้วก็ กดเริ่มเลยแล้วกันนะโอเค โอเคก็ จับคู่ได้เร็วนะคนเล่นก็ยังเยอะอยู่นะเนี่ย โอเคผมก็ จะเล่นแวนนะเพราะว่าเป็นตัวละครที่ผมเล่นบ่อยมากที่สุดแล้ว จาก ID เก่าผมก็เล่นแต่ตัวนี้นะส่วนใหญ่ โอเคเราก็กดพร้อมเลย เหมือนทีมจะไม่สมดุลนะขาดเลนกลางกับป่า โอเคมีคนเปลี่ยนใจแล้วโอเคเรียบร้อยสมดุล โอเค อันนี้ก็เน็ตผมก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เพราะว่าไม่ได้เล่นอยู่บ้านนะ
ยินดีต้อนรับสู่ RoV
โอเคแล้วก็ไปเลย
เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีก 5 วินาที
คนอื่นเล่นอะไรกันเนี่ย
ศัตรูไปด้วยกัน
ตัวละครก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะว่าผมไม่ได้เล่นนานมากเลยเพราะว่า ไม่ได้เล่นแบบ ไม่ได้ติดอะไปติดเกมอื่นอะไรเงี้ย แต่ก่อนก็เคยติด RV แหละแต่ว่ามาตอนนี้กลับมาเล่นแล้วรู้สึกแบบเหมือนจะมีตัวละครใหม่หรือว่าตัวละครหน้าตามันเปลี่ยนนะ แตกซะเถอะ เรียบร้อย ไม่รู้ว่ามีตัวละครอะไรมาใหม่บ้างนะเพราะว่า ไม่ได้ติดตามเกมนี้นานมาก ตอนนี้ก็ลองกลับมาเล่นบ้างนะคิดถึง แต่ก็เสียดายนะที่ผมแบบต้องเริ่มใหม่เลย เหมือนจะมีคนมา เก็บไป2โอมานมาไม่รู้เรียกถูกหรือเปล่าเพราะว่า ผมจำไม่ค่อยได้นะชื่อตัวละครเนี่ย เรียกตามลักษณะแล้วกันไอตัวถือค้อนเนี่ย เฮ้ยมาแล้วตัวอะไรวะเนี่ย โอ้มากันเป็นดงเลย โอเคเก็บไปเรียบ มาอีกแล้ว ไอตัวติดค้อน เรียบร้อยโอเคตีป้อมเลยฮะ เรียบร้อยนะป้อมแตกไปแล้ว เรียบร้อยโอ้โหมากันเลนล่างกันหมดเลยเหรอ โอ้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  เรียบร้อย มา โอ้แตกหมดเลย ผมว่าไปเล่นเลนกลางดีกว่ามั้ยเนี่ยเพราะว่า ป้อมมันแตกไปแล้วนะ แล้วมานาผมก็หมดแล้วกลับบ้านก่อน รีคอลก่อนนะ วาร์ปกลับบ้านนั่นเอง เพิ่มมานะโอเคเรียบร้อย นึกเหมือนว่าแวนจะปรับใหม่นะมันเป็น stack ด้วยมี stack ด้วย ตัวละครไม่รู้มันปรับอะไรมาบ้าง โอเค เคลียร์คลิปเรียบร้อยมีคนมา เก็บไป ตีป้อมต่อนะ เรียบร้อย มีแขกมา เรียบร้อย โอ้โอ้โอ้นานี้โอเค เรียบร้อย
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
โอ้โอ้โอ้ my god โอ้ my god ดีไม่ตาย โอเค ทำลายป้อมนะ เรียบร้อย
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
มันง่ายจังนะ หรือว่าจะเป็นบอทกันแน่ โอเคน่าจะเป็นบอทนะผมดูทรงแล้ว
Mega kill! Mega kill! Your team.
เรียบร้อยป้อมแตกแล้ว
Victory!
โอเคก็เป็น ก็ชนะไปที่เรียบร้อยนะผมโอเคฮะลิ้นจะพันกันนะ เกมแรกก็ชนะแบบ ง่ายเหมือนจะเป็นบอทมากกว่า ดังนั้นก็อีกสักเกมหนึ่งครับเพราะว่ามันจบไวนะ โอเคแล้วก็ มีใครจะเล่นไหมไม่มีนะโอเคก็ จับคู่เลยแล้วกัน คนเล่นก็น่าจะเยอะนะจับคู่ไวมากเลย โอเคฮะตอนนี้ผมก็เล่นแบบเหมือนเดิมนะ แต่คลิปหน้าถ้ามี EP หน้าผมว่าจะเล่นตัวอะไรก็แนะนำมาได้นะ ผมก็จะเล่นให้ดู ตอนนี้ขอเล่นแวนไปก่อนนะซ้อมๆ เพราะว่าผมเพิ่งกลับมาเล่นก็ฝีมือก็ไม่เก่งอยู่แล้วด้วย โอเค นี่ก็เป็นเกมที่2แล้วนะ ฝั่งตรงข้ามเล่นตัวอะไรบ้างมีตัวหนึ่งคือตัวอะไรเนี่ย ไม่เคยเห็นนะ
ยินดีต้อนรับสู่ RoV
โอเคไปกัน
เตรียมตัวให้พร้อม ศัตรูจะปรากฏตัวในอีก 5 วินาที
ตอนนี้เรามีฉลามมาด้วยฮะ ฉลาม
ศัตรูไปด้วยกัน
<laughs> ฉลามหัวค้อนผมเรียกมันอย่างนั้นแหละ เรียกมันว่าฉลาม มีฉลามสองแบบนะมีฉลามตัวสีน้ำเงินน่ะอีกตัวหนึ่งน่ะ ไม่รู้ชื่อนะ ตัวอะไรวะเนี่ย ดูตะมุตะมิมากเลย
First blood! You have defeated an enemy!
เรียบร้อยแตกไป
An enemy has been defeated!
เติมเลือดก่อน
Double kill!
แล้วก็ไปทลายป้อม
An enemy has been defeated.
มีแขกมาแล้ว โอ้ตัวอะไรวะเนี่ย ปล่อยอะไรมาก็ไม่รู้นะ
You have defeated an enemy. Double kill.
เรียบร้อย โอ้มีแขกมา มันวางกำแพง ไม่ใช่กำแพงมันวางอะไรไม่รู้
Onslaught.
โอเคอันติเปิดแล้วนะ เริ่มมีใหม่แล้ว โอ้มาสามเลยเหรอโอ้ไม่นะผมโดนดึง <laughs> นานี่ นานี่ โอ้ my god โอ้ my god โอ้โอ้โอ้ตาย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  เบาได้เบาเบาได้เบาโอเค เกือบตายนะ พอกลับบ้านโอ้มาแล้วตัวหนึ่ง
Mega kill!
สงสัยบอทมันจะแค้นผมมากเลยนะเนี่ยฆ่าไปหลายตัวแล้ว แม้แต่ป้อมก็ไม่ปราณีหมายถึงว่ามันไม่กลัวป้อมอย่างเงี้ย
Your team has destroyed a tower.
โอ้มาเต็มเลย
Executed.
เอาโดนตายเพราะคลิปยิง <laughs> โอเค
Legendary.
เดี๋ยวมันจะระเบิดแล้วหนีนี่โอ้เรียบร้อยไม่โดน
Double kill. Triple
เรียบร้อย
Executed.
เรียบร้อยป้อมแตกแล้วต่อไปแล้วก็ไปป้อมกลางนะ โอเคฉลามเปิดอติแล้ว แล้วมันไม่เข้าไปล่ะ
Your team has destroyed a tower.
เกาะมีตั้งเยอะไม่เข้า
Has destroyed a tower.
โอ้โหโดนลมโดนลม
Double kill.
เฮ้ยโดนดึง โอ้โดนดูด <laughs> ดูดเหรอดูดเหรอชอบดูดเหรอ
Quad kill. Mega kill.
ยิงอะไรของเองเนี่ยอันติเก็บไปใช้อะไร โอ้ยเจอฝนดาวตก
Mega kill.
ผมว่ากลับบ้านก่อนดีกว่าเนี่ย
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep
มันตามผมว่ะ มันจะเอาผมไหมเนี่ย
Mega kill.
มานาผมหมดแล้วจะหมดแล้วมานา
Your team has destroyed a tower.
ยังจะตามมาอีก
Ultimate. Mega kill.
เติมเลือดนะ โอเคเติมเลือดแล้ว โอ้โหตามมาในนี้เลยเหรอ
Onslaught.
อาฆาตอะไรผมขนาดนี้ครับ
Double kill.
เดินทะลุป้อมมาเลย คิดได้ไงบอทเนี่ย โอ้ย โอ้ตาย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  ตายผมตาย ผมตาย <laughs> โอ้ตามมากันหมดเลย
An enemy has been defeated.
เกือบตายแล้วไหมล่ะ
Ultimate.
ไม่มันโดนดึงหรือผมโดนดึงหรือเปล่าไม่รู้อะ อยู่ๆเข้าไปอยู่ในดงตีนซะงั้น
Triple kill.
ทำไมมันเกิดกันไวจังวะเนี่ย เกือบจะไม่รอดแล้วเมื่อกี้คิดว่าจะตายซะแล้วไปไหนกันนะ ทางนี้กันเหรอ
Legendary.
โอ้ยโดนดึงแล้ว เอาโดนดูด โอ้ my god
Double kill.
my god my god โอ้ my god โอ้โห โอ้โอ้โอ้เจอฝนดาวตก
Triple kill.
มันไม่ใช่ดาวตกหรอกมันเป็นอะไรไม่รู้ ผมเรียกไปงั้นแหละ
Your team has destroyed a tower. Legendary.
โอเค ไอ้ปลาหมึกเอ้ยไม่ใช่ฉลามแปลงร่างแล้ว
Double kill.
มันโจมตีแต่ผมคนเดียวเนี่ยคนอื่นไม่ยอมตีอ่ะ มันเครียดแค้นผมมากขนาดนี้เหรอ
Legendary.
ฮะ
Enemy has been
รีบจบเกมดีกว่า
Super creep ถูกส่งออกไป
โอเค เรียบร้อย ชนะนะครับผม น่าจะ MVP เหมือนเดิมนะ โอเค โอเคก็ จบเกมไปที่เรียบร้อยผมเล่นไป2เกมชนะ2เกมนะผม โอเคก็คลิปนี้ก็ขอตัว ลากันไปก่อนนะแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าผม อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมโอเคก็ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาผม บ๊ายบายครับ